อื้อหือโชว์ให้เห็นครั้งแรกโรเซ่BLACKPINK กับชุดบิกินี่ตัวจิ๋วทำเอา BLINK ทั่วโลกแตกตื่นกันเลยล่ะค่ะเมื่อโรเซ่หนึ่งในสมาชิกวง BLACKPINK เธอได้โพสต์ภาพของตัวเองนุ่งชุดทูพีซลงว่ายน้ำในสระซึ่งภาพที่เห็นนั้นแม้จะไม่ชัดแต่ต้องบอกเลยล่ะค่ะว่าแซ่บมากเพราะว่าทำเอาบรรดาแฟนคลับเข้ามากดไลค์กันสนั่น ไอ จี แตกแน่นอนค่ะสำหรับโรเซ่หลังจากเซ็นสัญญากับค่ายเพลงเกาหลีใต้อย่าง วาย จี Entertainment เธอเปิดตัวสมาชิกของ BLACKPINK ในเดือนสิงหาคม สองพันสิบหก และเปิดตัวเป็นศิลปินเดี่ยวซิงเกิลอัลบั้มชื่อ R ในเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองค่ะ